พ้อกับช่องป้านางค่ะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้งานฉาบนะคะ งานฉาบชุดช่างขนเจ๊จำปีค่ะ วันนี้เข้าเยอะ เข้าหลายอยู่ค่ะ ก็น่าจะเสร็จเร็วอยู่ค่ะ ใช้เวลาบ่ดนค่ะ ฉาบ เพราะว่ามืออาชีพอยู่แล้วที่เห็นๆ กันนะคะ รู้ๆ กันอยู่ เพราะว่าเป็นมืออาชีพอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆ นะคะ คลิปตอนเช้า คลิปบักหมู คลิปอิหยังต่างๆ เนี่ย บ่ได้ถ่ายเลยค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ บ่เป็นหยัง ลงตอนใด FC เพิ่นก็เบิ่งให้คือเก่าเนี่ย นี่คือสุดยอดของ FC น้องอุ๋งอิ๋ง เบิ่งให้คือเก่าล่ะป้านาง เพิ่นนะ เบิ่งให้คือเก่าล่ะป้านาง ถ่ายหยังมาก็เบิ่งให้คือเก่า เป็นคำเว้าที่น่าฮักสุดๆ ฮักแพงค่ะ ฮักแพงนะคะป้านาง ขอบคุณ FC นะคะ <laughs> แล้วเหรอวะ
ยัง โอ้ย
อ๋อ
พูดติดออกมาเลย
อ๋อ จะถม
น้ำมันบ่ไหล มันเป็นแรง แต่ว่าพื้นที่มัน เบิ่งคลิปให้ตะวันนำเด้อจ้ะ ว่างยามใดก็สิลง คุณจาง คุณจาง อาบน้ำ ตอนนี้สั่ง แต่ว่ามือแข็งแรงแรงปวดแต่ละเทื่อ
ดูไปสองคลิปพร้อมกันนะคะ ดูช่างฉาบห้องน้ำแล้วก็ดู
เทื่อ
มากด วางท่อนะคะ
ที่
ระบายน้ำเสียนะคะ น้ำเสียจากการ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนี่ยค่ะ อยู่ข้างห้องน้ำเพราะว่าเราถมที่แบบ อ๋อเราลืมวางท่อก่อนนะคะ แล้วก็ถือโอกาสดูงานฉาบไปด้วย
เย็นๆ
ให้ภาพบรรยาย เอาน้ำขี้ตมออกให้หมดจั่งค่อยวางท่อแม่นบ่คะหรือจั่งใดเดี๋ยวท่าเบิ่งกันค่ะ งานฉาบก็ ต่อเนื่องเลยค่ะ งานฉาบก็ฉาบไป น้ำเหม็นเน่าค่ะ น้ำขี้สีกเหม็นเน่า
อย่างบอกว่าชื่อมา
<laughs> ขี้ตา ขี้ตา อ้าว จกกระจกไป ทีมฉาบ ทีมฉาบกระฉาบไปค่ะ ทั้งด้านนอกด้านในนะคะ ช่างนะคะ ฉาบด้านนอกด้านในซอยกันแบบเร็วค่ะ รวดเร็ว เดี๋ยวจะไปงานหน้าต่อ จบตรงนี้นะคะ เพราะว่างานหน้าอยู่รออยู่ค่ะเฮ็ดเครื่องมือบ่ถึงเครื่องมือเสร็จยามใดก็ย้ายทีมงานไปต่อนะคะ บางครั้งก็ให้ภาพบรรยายนะคะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ เบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำเด้อค่ะเด้อ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่าน FC ของน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะคะ FC ของดุ๊กดิ๊ก ของโด้ ของครอบครัวอีหล่านะคะ ของแม่น้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ ให้กำลังใจทีมหลังบ้านค่ะ คือบ่ข้ามโฆษณาค่ะ เบิ่งโฆษณาให้พวกป้านางก็ไปต่อได้นะคะ ขอบคุณมากๆ ที่เบิ่งแยงกันมา ดูแลกันมา FC ทุกคนนะคะ รับชมอยู่ที่ไหน คอมเมนต์บอกป้านางด้วยนะคะ เดี๋ยวจะอ่านคอมเมนต์นะคะ แต่ว่าขอบคุณทุกคน เหมือนป้านางมี คือจั่งมีญาติพี่น้องอยู่เคียงข้าง ทั่วประเทศเลยค่ะ ทุกคนอยู่หม่องใดก็ให้กำลังใจกันซุมื้อนะคะ คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันซุมื้อเนี่ย น่ารักสุดๆ เลยค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ